ก็วันนี้ก็เป๋นเมาธรรมเตสนาเรื่องธัมม์ลายงู ผูกถ้วน 2 ตอนถ้วน 1 เนาะ ก็อันผูก 1 ก็สุดไปแล้วเนาะ ก็ทีนี้เฮาก็มาเตสนาแถมเน้อ ป้อศรัทธาเอ๋ย <coughs> นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อามาตย์จา เสนา สหปริวารา อามาตย์จา พระราชา จารันติ ดังนี้แล เมื่อนั้นเสนาหลวงก็มีวาจาต้านกล่าวว่า ดูราฝูงต๊าวพญาใหญ่เสนา ตังปัจจาข้าไพร่ถูกเฮากวนแต่งขับหายังลูกพญาเจ้าตุนหน่อหนาวสวยเมืองจะแล เมื่อนั้นเสนาลางพ่องพร้อมกะอันเขาเข้ามานั่งล้อมว่าลวงกั๋น ก็พร้อมกั๋นยออัญจุลีใส่เกล้าว่า ข้าแด่พระตี้เหง้าราชา ผู้ข้าก็จักไปต๋ามกำพระราชาเป๋นเจ้า เข้าป่าไม้หานางจะแล อามาตย์จาฝูงเสนาตังสี่ก็คือว่าเสนาจ๊าง เสนาม้าและเสนาโรถ เสนาไปตี๋นตังหลายก็มายังย้ายตกแต่งพร้อมด้วยแห่งกุนหาร เตียวสุนสานไหลหลั่งกัดกังหมู่โยธา พ่องก็กากำถือสีนาฏ พ่องก็ถือหน้าไม้ปาดปืนยำ ออกเวียงคำกัดกังน้อมมานับพร่ำปีกี่หลายหมื่นละลื่นพร้อมกั๋นไป เปื้อว่าจักไปหานางสายใจ๋ลูกพญาเจ้า เปื้อหื้อหายเสียยังความโศกเศร้าแม่เตวี อันมีตุนร้องไห้หวังว่าจักได้มาถวาย แก่พระสมชายเจ้าฟ้าได้สร้างว่าวายเหงาแลนา อาตา ในกาละนั้นคนตังหลาย และเสนาสี่จ๋ำปวกก็เอากั๋นไปเสาะหานางแก้วยอดธิดา ตุกล้อมคาป่าไม้ พับหุนใต้และหุนเหนือก็บ่หันสักแห่ง เขาก็จวนกั๋นแต่งคืนมา พญาเจ้าก็กล่าวว่า หื้อสูไปหาหุนวันตกและวันออก หื้อเจียวปอกมาปันรีบเต๊อะ กันว่าตุนพญากล่าวแล้ว เขาก็ลีลาพากห้องปะเตต้องเมืองหลวง กุนปันโปงหลายหมู่ก็เอากั๋นเข้าไปสู่ทิศาวันออก เขาก็ขับหาลูกตุ๊กซอกห้วยและปูดอย เตียวเล็บไว้ลัดกว่าตุ๊กตาน้ำนาตี้ ก็บ่หันฮอยตี๋นกุนสักแห่ง เขาก็แต่งคนเสาะจอมเมอ พับยุมเคอจอดซ้ำ สุดกาสุดกำกึดแห่งเสนา ก็เอาปอกมาไหว้สาพญาต๋นปอ ว่าข้าแด่ส่วนว่าหน่อแก้วธิดา ผู้ข้าตังหลายก็ไปขับหายังทิศาวันออก ยังแก้วยอดฟ้าธิดาก็บ่หันในสักแห่ง ปอจอดเสี้ยงตังมวลจะแล เมื่อนั้นปอพญาก็ตี๋อกร้องไห้ไปมาก็มีว่านั้นแล ตะโต โส ราชา อันว่าพญาต๋นใหญ่แก่ไพร่ฟ้าป่าจ๊า ก็บังคับหื้อเสนาผู้ใหญ่อันกูใส่ไว้ตางต๋า ว่าต้านจุ่งไปเสาะหายังนางธิดาลูกแก้ว ว่าหื้อได้มาวันนี้ดีหลีนึ่งเต๊อะ ว่าอั้นนา ยามนั้นพญาก็เอาคำปันนึ่งปันหื้อเสนาหลวงผู้ใหญ่ว่า ดูราเสนาเหย กันว่าปุคคละผู้ใดแลได้ฮู้ได้หันยังนางธิดานั้น ต้านจุ่งเอาคำปันนี้ปันหื้อแก่ผู้นั้นเต๊อะ ว่าอั้น กันว่าพญากล่าวเต้านั้นแล้วก็เอาคำอับปันหื้อเสนาแก้วขุนหาญ ก็เอาหมู่ปริวารกล้ากาดออกจากออกผากห้องเมืองไป ขับหานางนุ่งไว้ลูกเต้า ปายด้านดาววันตก ลำดับบ้านน้อยเมืองใหญ่ตังหลาย ผู้ใดก็ว่าบ่ได้ยินฮู้ยังข่าวลูกสายใจ๋พญาเจ้า ยามนั้นเสนาหลวงก็ป่าวเตือนกล่าวยังไพร่บ้านและเจ้าเมืองตังหลาย ว่า ภุนโต ดูราเปิ้นตังหลายเหย กันว่าปุคคละผู้ใดยังได้ฮู้ข่าวยังลูกเต้าใหญ่มีตี้ลา และอาสาเอามาหื้อได้นั้น คำปันนึ่งจักปันหื้อยังมันผู้นั้น ว่าอั้นก็มีแล เมื่อนั้นจุมคนตังหลายมวลหมู่อันอยู่ตี้ม่อนบุญสูงหลายหมู่หลายหมู่เซอ กุยก่อเขาก็กล่าวต่อเจ้าเสนาว่า ผู้ข้าจักฮู้หันต๋านั้น ก็หาบ่ได้สักผู้เต๊แล วาจาเน ในเมื่อเสนาและคนตังหลายกล่าวสันนั้นแล้ว ส่วนว่าเสนาแก้วตังต๋ากึ๊ดไปมาหลายเผ่า ใค่ใจ๋เล่าไปมา ก็มีโศกาตาต่ำก้อย หากยินน้อยใจ๋ตุนก็มีว่านั้นแลนา ตัสเม ติวาเส กันว่าเถิงวันลุนมารอด ส่วนว่าต๋นหน่อแก้วปุทธังกุล เจ้าก็ไปแอ่วหาโลตี้ในป่า เจ้าก็ได้ยินเสียงข่าวว่า พญามิถิลาผู้อยู่ผู้ปรุงอาชญาวางวาท หื้ออามาตย์เต๊าและเสนา ไปเซาะหายังนางราชธิดาลูกเจ้า กันว่าใผยังได้ฮู้ข่าวนางไปนั้น ยามนั้นต๋นองค์คำว่า จะปันคำปันนึ่งว่าอั้น ยามนั้นโพธิสัตว์เจ้าก็ไปหาเครือเจิกมามัดหาบโลแล้วก็หาบออกมาเฮือน กันว่ามาเถิงเฮือนตี้อยู่ก็วางไว้หาบโล ยามนั้นโพธิสัตว์เจ้าก็สวยฉันข้าวน้ำโภชนาอาหาร แล้วเจ้าก็กล่าวซึ่งป้อแม่แก้วตังสองว่า ข้าแด่ป้อแม่เป๋นเจ้า ในวันนี้ข้าก็มีใจ๋ใค่เข้าไปหายังเสนาหลวงเมืองใหญ่ อันพญาเจ้าแต่งไว้ตังต๋าว่าหื้อไปขับหาลูกญิงสาวพญาอันหายไปหายกว่านั้น กันว่าปุคคละผู้ใดแล ได้ฮู้ข่าวได้หันนั้น ก็จะปันคำปันนึ่งว่าอั้น ส่วนว่าโตลูกโตข้าลูกไปแอ่วหาโลในป่าแต่ว่าซืนนั้น ยามเมื่อข้าตัดโลอยู่ ก็ได้ยินเสียงไห้ดัง มีก้องข้างข้าง พับดาพับดงดงขวาง ข้าคืนนั้นนั้นต่อปื้นปฐวี ยามนั้นข้าก็มีใจ๋โกลีอยู่ตี้ป่าไม้ดงนา ยามนั้นข้าก็ก้อยมืนต๋าแลผ่อกั๋นนา ก็หันแห่งูหลงกาบเอานางสอดันเข้าป่าไม้ยุ่มเคอ ปายเหนือโหแห่งข้านางก็ปาสร้อยสังวาลคำ มีตังม้าวใส่แขน และแหวนใส่ก้อย ร้องไห้กว่าวอยวอยแลป้อเฮย เหตุดังอั้นข้าโลจึงใค่เข้าไปฟังยังกิจกรรมเสนาผู้ใหญ่ว่าจักปันคำปันนึ่งแต๊ ข้าก็จักได้กว่าสัญญา อันว่างูหลวงโตนั้นนาก็มีอยู่ ข้าก็ได้ฮู้แจ้งหันต๋า ป้อและแม่เหย ว่าอั้นนา สามาตาปิตาโร อันว่าป้อและแม่ก็บ่ห้ามลูกสักกำแล มหาสัตโต อันว่ามหาสัตว์เจ้าต๋นหน่อเหนาปุทธังกุล ก็บ่มีก๋านกั๋วสังสักหยาด เจ้าก็ออกป่าออกจากห้องเฮือนไป ก็ไปเถิงเสนาหลวงผู้ใหญ่ อันอยู่พร้อมประชุมกั๋น มีเสนาหลวงเป๋นเก๊า เขานั่งรอนั่งล้อมกั๋นอยู่เป๋นปริวาร มหาสัตว์เจ้าก็เข้าไปถามว่า ดูราเจ้าตังหลาย จงได้ฟีกเวตางปันข้า บัดนี้ข้าก็มีก๋านประโยชน์แล จะเข้าไปหาตี้ต้าวต๋นใหญ่ ปัญจันตกามแลนา ยามนั้นคนตังหลายมวลหมู่อันอยู่ไว้ปายหน้าและปายหลัง ก็กล่าวปันกำตอบเจ้าว่า ดูราเด็กน้อยเหย มักใค่บอกก๋านสัง ก็จงมีกำใค่กล่าวตี้นี้ มักใค่เมือไหว้ไหว้ต้าวขุนหลวงนั้นจา ว่าอั้น ฮู้ว่ามึงยังได้ฮู้ข่าวลูกเต้ากว่าหนใดนั้นจา ว่าอั้นนา เมื่อนั้นต๋นหน่อแก้วโพธิญาณก็กล่าวว่า ดูราเจ้าตังหลายเหย อันยังยายอยู่พร้อมมาแวดล้อมก๋างสนาม จงจักฟังกำข้ากล่าว ข้าก็จะกล่าวไขปัน แต่วันซืนข้ากว่าหาโลในป่า ข้าก็ได้หันงูหลวงโตนึ่งใหญ่เต้าลำตาล ต๋ามันนั้นเต้าหมากสาน กากาบเอาหญิงผู้นึ่งหื้อกว่าวอยวอยปุ้นแลนา ว่าอั้นนา เมื่อนั้นเสนาหลวงก็มีกำจ๋าตอบประกอบด้วยวาจาว่า ดูราตาลากาเหยหนุ่มน้อย ยังไปฮู้ตี้ถ้อยกำกุล เยดังลือมึงป่อยว่าได้ฮู้ได้หันยังนางราชธิดาลูกเจ้าไปตังใดมึงหันนั้นจา เมื่อนั้นมหาสัตว์เจ้าก็กล่าวเล่าวาจา อันว่างูหลวงตั๋วนั้นนา ก็ไปไปวันตกปุ้นแลนา เมื่อนั้นเสนาได้ยินกำยังกุมารหน่อไท้ ก็พิจารณาไต่ไต่ถ้อยถามดูถ้วนสองตี้สามเผ่าว่า ดูรา เจ้ากุมาร กันว่ายังรักลูกตนองค์การพญาเจ้า กันว่าเจ้ามีแต่เบาจุพางแลลือ เมื่อนั้นมหาสัตว์เจ้ามาไกหื้อฮู้แจ้งเล่าก็กำถามก็มี เจ้าก็มีกำกล่าวว่า ดูรามหาเสนาผู้ใหญ่ ต้าวใส่ไว้ตังตา ข้าก็ได้หันนางธิดาลูกเจ้า งูหลวงเต้ากาบเอาไปแล้วจะแล นิฏฐิตัง กิริยาสังวรรณนากล่าวยังงู ธัมม์งูลายผูก 2 ตอนถ้วน 1 ก็สาเร็จโบราโมนกาลาโกนเต้านี้ก่อนแล